All New Honda Civic นะครับในรุ่นตัวถังซีดาน Generation ที่ 11 เนี่ยมีการเผยโฉมครั้งแรกในช่วงปลายปีที่ผ่านมานะครับในรุ่นของรถ prototype ครับหรือรถต้นแบบที่มีความใกล้เคียงกับรถ production ที่จะจำหน่ายจริงมากที่สุดครับและก่อนหน้านี้ครับเมื่อไม่ถึงเดือนที่ผ่านมาเองทาง Honda ก็ได้มีการปล่อยภาพนะครับเต็มๆของ All New Honda Civic Generation ที่ 11 ออกมาในตัวถังสีแดงนะครับพร้อมกับออปชันที่ต้องบอกว่าน่าจะเป็น production มากที่สุดแล้วนะครับและวันนี้ครับผมในอเมริกาได้มีการเปิดเผยข้อมูลครับและเปิดภาพเพิ่มเติมรวมถึงเปิดตัวของ All New Honda Civic Sedan Generation ที่ 11 ครับโดยครั้งนี้เราจะได้เห็นรูปทั้งภายนอกภายในสเปคนะครับรายละเอียดคร่าวๆของ Infotainment ระบบความปลอดภัยและที่สำคัญเลยคือรูปแบบของรุ่นเครื่องยนต์ที่จะจำหน่ายในประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองครับปัจจุบันนะครับ Honda Civic ที่จำหน่ายอยู่ในประเทศไทยที่เป็น Generation ที่ 10 เนี่ย ตอนเปิดตัวนะครับก็เป็นประเทศแรกนอกเหนือจากตลาดอเมริกาที่มีการเปิดตัวนะครับเมื่อปี 2016 จนถึงตอนนี้คือปี 2021 แล้วเนี่ยก็เป็นเวลาราวๆ 5 ปีนะครับผมหลังจากที่ Civic ใน Generation ที่ 10 หรือว่า Civic ในรหัส FC นะครับเปิดตัวออกมารวมถึงตัว Hatchback เองที่มีการเปิดตัวตามหลังมานะครับในรหัสของ FK ส่วนเจ้า Generation ที่ 11 นะครับอาจจะมีการเปิดตัวในช่วงกลางปีนี้ในประเทศไทยนะครับจะเป็นอย่างไรก็ต้องมารอดูกันแต่ข้อมูลคร่าวๆวันนี้ที่จะนำมาฝากกันคือรายละเอียดนะครับสเปคของ Civic Generation ที่ 11 ที่มีการเปิดตัวในประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองครับ ด้านดีไซน์ของตัวรถเนี่ยต้องบอกเลยว่าโอ้โห เป๊ะนะครับตามตัว prototype ตามภาพที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับ Civic Generation ที่ 11 นั้นจะลดความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวนะครับความพุ่งทะยานใน Generation ที่ 10 เนี่ยลงไปเยอะมากเลยทีเดียวครับแต่จะเน้นที่ความเรียบง่ายนะครับดูสุขุมนะฮะดูภูมิฐานดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้นครับซึ่งทำให้หลายคนก็มองว่าดีไซน์ของเจ้า Civic เนี่ยมีความคล้าย Audi นะครับโดยเฉพาะไฟท้ายของเขานี่ขึ้นภาพประกบให้ดูเลยครับภายในห้องโดยสารเองก็จะไม่ได้ดูสปอร์ตไม่ได้ดู racing เหมือนใน FC นะครับก็จะเน้นความหรูหราจนคล้ายคลึงกับ Accord มากเลยทีเดียวครับรวมถึงจอแสดงผลตรงกลางเนี่ยปกตินะครับตัวจอ Infotainment ใน Civic FC Generation ที่ 10 เนี่ยเขาก็จะฝังนะครับผมอยู่ในบริเวณ Dashboard Console นะครับตอนนี้ก็จะเป็นจอกลาง Infotainment ที่เป็นแบบ floating ดีไซน์ภายในเนี่ยเรียกได้ว่าใหม่ทั้งหมดเลยแบบที่เราไม่เคยเห็นใน Honda รุ่นใดมาก่อนครับมาดูกันที่ในด้านของสเปคเครื่องยนต์กันดีกว่านะครับในสหรัฐอเมริกา All New Honda Civic Generation ที่ 11 นั้นจะมี 2 รูปแบบเครื่องยนต์ด้วยกันนะครับเครื่องยนต์แรกครับคือเบนซิน 2.0 ลิตร 4 สูบเรียงนะครับเครื่องยนต์ลูกนี้จะรีดพละกำลังสูงสุดที่ 160 แรงม้าที่ 6,500 รอบต่อนาทีครับแรงบิดสูงสุด 187 นิวตันเมตรที่ 4,200 รอบต่อนาทีขับเคลื่อนล้อหน้าทำงานคู่กับเกียร์อัตโนมัติ CVT อีกหนึ่งรุ่นเครื่องยนต์ครับเบนซิน 1.5 ลิตรเทอร์โบอันนี้เราจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีครับเบนซิน 4 สูบ VTEC 1.5 ลิตรนะครับตัวนี้จะให้พละกำลังสูงสุด 182 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาทีครับแรงบิดสูงสุด 240 นิวตันเมตรที่ 1,700 จนถึง 4,500 รอบต่อนาทีขับเคลื่อนล้อหน้าแล้วก็ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ CVT เช่นกันครับ ในเวอร์ชันประเทศไทยครับที่หลายๆคนคาดการณ์กันไว้เนี่ยแน่นอนว่าจะยังคงรุ่นเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรเทอร์โบเอาไว้ และอาจจะมีครับในรุ่นของเครื่องยนต์ไฮบริดหรือว่า eHEV เข้ามานะครับ อย่างที่เราเห็นแล้วนะครับว่าใน City เอง ตอนนี้ก็มีตัว eHEV ที่เปิดตัวพร้อมกับ City Hatchback ขึ้นมานะครับ แล้วรวมถึงครับเป็นไปได้ด้วยการสนับสนุนของทางภาครัฐนะครับในรถไฮบริดเนี่ย Honda อาจจะทำตลาดด้วย Honda Civic eHEV ที่จะมีออปชันมี Honda Sensing ในรูปแบบที่ครบถ้วนที่สุดนั่นเองครับ นอกเหนือจากเครื่องยนต์นะครับและดีไซน์ภายนอกที่เปลี่ยนไปทั้งหมดเนี่ยมิติตัวถังของ All New Honda Civic ในเจเนอเรชันใหม่นี้ ยังมีมิติตัวถังที่แตกต่างไปจากเดิมครับ ทั้งยาวขึ้น กว้างขึ้น เตี้ยลงและมีระยะฐานล้อที่ยาวขึ้น เรียกได้ว่าขยายออกในทุกมิติของตัวรถเลยนะครับ ก็ต้องมารอดูครับผมว่าการที่มิติตัวรถเปลี่ยนไปเนี่ยจะส่งผลกับภายในห้องโดยสารของ All New Honda Civic มากน้อยอย่างใดนะครับด้านระบบความปลอดภัยที่มีใน All New Honda Civic Generation ใหม่นี้นะครับก็จะมี Honda Sensing ที่ครบครันมากๆเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นกล้องด้านหน้านะครับเตือนการจราจรหรือว่า Traffic Jam Assist นะครับมีช่วยเบรกที่ความเร็วต่ำมีปรับไฟสูงอัตโนมัติ เตือนและช่วยควบคุมเมื่อรถออกนอกเลน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน มีระบบเตือนการชนรถยนต์รวมถึงเตือนได้ถึงระดับคนเดินถนนนะครับ พร้อมช่วยเบรก แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือตัว Adaptive Cruise Control with Low Speed Following ด้วยนะครับ Blind Spot Monitoring ก็มีมาให้ถุงลมนิรภัยในรุ่นโฉมใหม่นี้ จะมีสูงสุดรอบคันถึง 10 ตำแหน่งเลยทีเดียว ได้เห็นรูปนะครับ ภายนอกภายในของ All New Civic Generation ที่ 11 แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับ คอมเมนต์กันเอาไว้ได้ ส่วนตัวผมเนี่ย ถ้าเทียบจากรูปนะครับ จากที่เราเห็นตอนเปิดตัว FC นะครับ กับตัวเจนใหม่ Generation ที่ 11 เนี่ย ผมว่าตอนเปิดตัวในส่วนของ Civic FC Generation ที่ 10 เนี่ย ค่อนข้างประทับใจกว่าดูสปอร์ตดูโฉบเฉี่ยวกว่า สมกับเป็น Civic นะครับ แต่ก็ต้องมารอดูกันว่า พอเปิดตัวคันจริงๆที่ประเทศไทยแล้วจะเป็นยังไงนะครับ เพราะในรุ่นใหม่เนี่ยโอ้โห เหมือนจะเน้นไปที่กลุ่มลูกค้าที่เป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ว่าดูจากดีไซน์ของตัวรถเนี่ย ลองมองดูแล้วก็อาจจะแต่งขึ้นก็ได้นะ มารอดูกันดีกว่าว่าพอหลังจากเข้าไทยแล้ว ไม่รู้ว่าจะก่อนเดือน 6 หรือหลังเดือน 6 แต่ไม่ถึงไตรมาส 4 แน่นอนนะครับ เพราะอย่าลืมว่ายังมี HRV ที่จ่อรอคิวอยู่ที่จะเปิดตัวในช่วงไตรมาส 3 ไตรมาส 4 เช่นเดียวกัน ปีนี้ครับ Honda เปิดตัวรถใหม่คึกคัก แล้วก็เป็นโมเดลที่ต้องบอกว่าเป็นหมัดหนักทั้งนั้นเลย ทั้ง Civic ใหม่ ทั้ง HRV ใหม่ ประเทศไทยครึ่งปีหลังคึกคักกันแน่นอนครับสำหรับตลาดรถยนต์ในบ้านเรา วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ